โอ้พี่แนนคันหน้ามาก เมื่อไหร่จะไปอะฝุ่นนะฝุ่นที่บ้านเยอะมาก ไม่ไหวแล้ว
งูมาอยู่ชั้น 4 อร่อยจริงไม่ตอแหล คือตัวเนี้ยเขาไม่มีสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็ช่วยลดการแดงอักเสบของผิวนะคะ ภายใน 2 ชั่วโมงเลยคือชอบมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ เปลี่ยนมุมนิดนึง แต่วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศ บ้านที่เราเติบโตขึ้นมาบ้านที่แนนได้ใช้ชีวิตนะคะ บ้านที่แบบปลูกฝังจนมาเป็นตัวแนนในทุกวันนี้ ต้องใช้คำนี้เลยนะ อยากละสินั่นก็คือบ้านเก่าของน้องแนนนะคะ ที่หัวลำโพงนั่นเองค่ะ ไม่ได้ไปเหยียบมาแบบนานแล้ว คือไม่ได้ไปนอนอะ4 ปีได้แล้วพอย้ายมาอยู่บ้านใหม่เนาะแต่ว่ามีแบบไปมาหาสู่ที่บ้านหลังนั้นบ้าง เชื่อไหมไปปีละครั้ง เพราะว่าไปงานไหว้อาม่าอากงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าในซอยจะหน้าตาเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนยังไง แต่ว่าที่แน่ๆที่รู้ๆเลยนะ ที่นั่นฝุ่นต้องเยอะมากเฮ้ยฉันก็ต้องปกป้องตัวเองก่อนนะบำรุงผิวหน้าเพื่อให้ผิวหน้าของแนนนะแบบ มี barrier ป้องกันหน่อยเพราะว่าอย่างแนนนะเป็นภูมิแพ้ ผิวแพ้ sensitive ง่ายมากอะไรมากนะคะอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปบำรุงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้รีบมุ่งหน้าออกไปดูบ้านหัวลำโพงกันดีกว่าค่ะ ก่อนจะไปเจอศึกหนักนะคะ เราก็ต้องงัดน้องตัวเด็ดตัวนี้มานะคะ เป็น Eucerin Ultra Sensitive Hyaluron Cleansing Gel นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเนื้อเจลคือบำรุงผิวไปในตัวด้วย คือ clean หน้าออก ลบเมคอัพได้ดีนะ ยังไม่พอคือแบบประโลมผิวของเราด้วยนะจ๊ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ จะให้ดูว่าผิวไม่มีการเอียดอาร์ตใดๆเลย คือผิวแบบปรับสมดุลได้ดีเยี่ยมมากนะคะ เราก็จะบำรุงด้วยตัวนี้ต่อเลยนะคะ เป็น Eucerin Ultra Sensitive Repair Cream ค่ะ คือตัวเนี้ยเขาไม่มีสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็ช่วยลดการแดงอักเสบของผิวนะคะ ภายใน 2 ชั่วโมงเลย คือชอบมาก เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกับศึกหนักไง อย่างที่แนนบอกคือ 4 ปีทุกคนไม่ได้มีการทำความสะอาดอย่างจริงจังเลยนะเดี๋ยวเราต้องไปดูแล้วคือแบบ แนนว่าหนูทำรังไว้หมดแล้วอะ ตอนนี้นะคะก็บำรุงปกป้อง 2 ขั้นตอนแล้วนะคะ พร้อมที่จะลุยศึกแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปเห็นบ้านหัวลำโพงของแนนนะคะ พร้อมที่จะไปเห็นบ้านเก่า บ้านที่แบบพร้อมถลุผุพังได้ตลอดเวลาหรือยังคะ เอาจริงนะคือ เขินนะไม่ค่อยอยากพาไปแล้ว ไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะ ก่อนจะไปเห็นของจริง โอเคนะ ถึงแล้วค่ะ บ้านเก่าหัวลำโพงนะคะ เอาจริงนี่คือครั้งแรกที่มาเปิดเลยนะ ถ้าไม่สนิทจริงฉันจะไม่เปิดเลยอะแต่ว่ารอบนี้ก็ มาถือว่าเราสนิทกันแล้ว จะให้ดูบ้าน นี่ค่ะ หลังนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเก่าทรุดโทรมหนักมาก ถามว่าทำไมไม่ renovate เอาจริงนะ คือเวลา renovate บ้านเก่ามันใช้งบประมาณในการ renovate แบบคูณ2กับการสร้างใหม่ ตอนนั้นเขาประเมินค่ามา10 ล้านบาท มันยุ่งยากมัน10 ล้านอ่ะก็คือเอาอย่างนี้ก็เลยบอกเอางี้นะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าบ้านกัน ไม่มีใครมาอยู่จริงๆนี่ จดหมายเหน็บหน้าบ้านไม่มีใครมาเลยของจริง และคือล่าสุดเหมือนข้างบ้านเมื่อกี้แนนลงจากรถมาเขาบอกว่ามีงูเข้าบ้านแนนค่ะ จะเจองูปะไปดูในบ้านกัน พร้อมแล้วนะคะ นี่ข้างในบ้านค่ะ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้จ้า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บของ อันนี้จับไม่ได้เลยนะฝุ่นแน่นอันนี้ก็บ้านคนจีนตาม step นะคะ ก็ต้องมีติดมีตึกอะไรนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นบ้านลึกลงไปเลยนะคะ ในหนึ่งพื้นที่มันใช้ได้หลายอย่างมากเลย เดี๋ยวจะอธิบายไปพร้อมๆกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็คือไว้ทานข้าวนะคะ เป็นโต๊ะทานข้าว แล้วพอหันมาฝั่งฟากนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นเป็นความทรงจำตอนที่แนนเปิดร้านฟอร์ทรีนนะคะ ก็คือเป็นร้านเสื้อผ้าของน้องแนนที่แนนทำกับพี่นัทนะคะ ตั้งแต่ตอนแนนเรียนมหาลัย ผ้าก็กองก็ดองไปตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีพวกชามโฟมต่างๆนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ เพราะว่าแบบตอนที่ขายข้าวมันก็ยังมีเหลือหลงเหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย จากบนนี้นะคะก็คือถ้วยรางวัลของพี่นัททั้งหมดเลยที่ตอนนั้นเดินสายประกวดจริงๆมีทิ้งไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ บางส่วนได้ทิ้งไปแล้ว แต่จริงๆพี่นัทก็ confirm ว่าให้ทิ้งนะ พอนางบอกว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมแล้วอะไรเงี้ย คือยังไงแล้วนางก็แบบเก็บทุกอย่างเป็นความทรงจำนางไปหมดแล้ว ฝุ่นเยอะมาก ฉันไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยอะตอนนี้นันเริ่มแบบคัดจมูกเบาๆนะ พื้นเท้าขออนุญาตนะคะที่ยกเท้าให้ดู ไม่มีคนอยู่ก็เลยรกแบบนี้นะคะ ทีวีเสร็จปุ๊บ นี่จ้ะ นั่งดู มันเป็นอะไรที่แบบในหนึ่งสถานที่เราทำอะไรหลายๆอย่างได้รวมเยอะมากนะคะ อุ้ยมีหนึ่งอย่างอยากโชว์ เพิ่งเห็นน่ะน้องแนนตอนม.2 เฮ้ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ผมสั้นสาวฟันกระต่าย ก็ถ่ายเข้ามา อันนี้ก็จะเป็น password ของเน็ต Wi-Fi ที่บ้านเนาะ นี่ยศวดีนะคะ ก็คือเป็นชื่อเก่าน้องแนนนะ แล้วก็ถัดมาโต๊ะตรงนี้นะคะ แต่ก่อนเป็นโต๊ะที่คุณพ่อนั่งทำงานนะคะ ตอนนี้ก็ยกคอมกลับบ้านไปแล้วเรียบร้อย แต่ก่อนเล่น MSN เนี่ย ต้องมาแอบเล่นตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นคอมเครื่องเดียวในบ้านแล้วที่ต้องแบ่งเล่นนัดแนทแนนโก้พ่ออีกอะแบ่งเล่น5คนแล้วต้องแบ่งเจียดเวลาซึ่งกันและกันไอเราเนี่ยนะได้ทำแค่ว่าเข้าไปตั้ง status ว่ามาแล้ว แล้วก็ไม่เคยได้คุยอะไรมากมายไปแล้ว เพราะว่าคนอื่นอะรอต่อเล่นแล้ว อย่างน้อยเราได้มีแบบไปคุยกับเพื่อนที่โรงเรียนว่าเฮ้ยกาฉันก็ on M เมื่อคืนนะเว้ย แต่จริง on ไม่ถึง 15 นาทีออกอะแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นการมู จะเป็นมูสองฝั่งนะคะนี่มูทางจีนด้วย แล้วนี่ก็มูทางญี่ปุ่น มาถึงโต๊ะสร้างเงิน สร้างเงินให้พี่นัทสร้างเงินให้น้องแนนนะคะ สร้างเงินให้น้องโก้ คือโต๊ะนี้ค่ะ คือตรงนี้นะคะทุกคน ถ้าซูมเข้าไปตรงนี้เนี่ยฟาเทลีน แล้วก็ฟาเทลีนอยู่ตรงนี้ คือพี่นัทไลฟ์สดครั้งแรกก็ตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็นั่งทำฟาเทลีนก็คือตรงนี้นะคะ ของทุกอย่างคือแบบมันอยู่ที่เดิมเลยอะ เนี่ย เห็นปะคือของทุกอย่างมันอยู่ที่เดิม หุ่นเหินก็อยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราก็ไว้แบบเดฟหุ่นกันเลยตรงนี้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นรูปครอบครัวเนาะ แล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พี่นัทบวช ตอนนั้นนางบวชอ่ะไป พร้อมจะขึ้นไปไล่ไปดูข้างบนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วยังคะ อุ้ย โอเค คือตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบของใช้ทั้งหมดนะคะ พวกแก้วน้ำต่างๆนานาค่ะ อันนี้ตู้เย็นที่ใช้มาเนิ่นนานมากๆๆๆๆๆเป็น10กว่าปีแล้วอะอันเนี้ยแล้วด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์การทำขายของข้าวแกงนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้หมดเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือแบบเยินสุดจะเยินอ่ะไปดูชั้น2ไหม ดูชั้น2กันห้องนอนน้องแนน บ้านใครเป็นบ้าง เอากล่องรองเท้าต่างๆวางตามขั้นบันไดนะคะ นี่แนนจำได้ อันนี้บันไดนี้มีความทรงจำนะ คือตอนนั้นมีประจำเดือนครั้งแรกมาม่าแนนนะบอกว่ามานี่ลากเลย มานั่งบันไดลงไป3ขั้นพอจะได้มาแค่3วัน ฮะแต่ตอนนั้นเราเด็ก เราก็เริ่มเลย ไป 1 2 3 ครบแล้วมาบอกว่า อย่าเป็นประจำเดือนเยอะ เป็นแค่3วันพอ เดี๋ยวมันทรมาน พอมาเดินออกไปปุ๊บ เราไม่เคยเป็นไง เคยเป็นครั้งแรกชีวิตวิอยากเป็นอีก นั่งบึ้ม 4 5 6 7 7 วัน แล้วมาจริง 7 วัน พูดจริง อย่าล้อเล่นนะกับอันเนี้ย ความเชื่อเนี้ยน่าจะเชื่อแม่ ไม่น่ากระแดะเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนต่อ ไป และนี่นะคะคือสิ่งที่เอแคร์ทำไว้นะคะ ให้บ้านดิฉัน หักจนปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่มีการซ่อมนะคะ ก็คือเวลาเดินก็คือต้องข้ามขั้นนี้เลยนะคะ ข้ามค่ะ โอ้อยู่อย่างไหนอยู่อย่างนั้นของจริงด้วยความที่บ้านหลังเนี้ยอยู่กันหลายคนนะคะพี่น้อง4คนแม่พ่อแม่อาม่าพี่สาวอีกคนนึงนะคะ9คนเนาะมีหลานอีก2คนก็คือเป็น11คนอันนี้คือ11คนที่นอนอยู่ที่นี่นะฉันเกาหัวเลยอะว่านอนกันได้ยังไงวะแล้วบางครั้งอีโก้มันเอาเพื่อนมันมานอนอีก 4-5 คนหนึ่งในคือวิทูลน้องเอแคร์ก็ได้มานะคะน้องก้าวก็เคยมานอนบ้านนี้นะคะมาก็คือตู้เสื้อผ้าของน้องแนนอะเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นี่คือตู้เสื้อผ้าฉันนะเดี๋ยวไม่เชื่อเปิดมานี่ยังมีชุดนอนอยู่เลยเห็นปะเอาไว้ยังไงก็คืออยู่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องขนไปบริจาคให้หมดเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นของอาม่ามาม่า แล้วตรงนั้นก็คือห้องน้ำนะคะห้องน้ำเนี่ยขอไม่เปิดมันพร้อมถล่มเกินเยียวยาของจริงเดี๋ยวจะพาไปดู ห้องนอนที่น้องแนนนอนมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้เลยจำความได้ปุ๊บคือนอนห้องนี้แล้วจริงๆไม่ตอแหลไปดูกัน เอาละค่ะถึงห้องนอนน้องแนนแล้วนะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า คือเสื้อผ้าเยอะมากจริงๆนะก็แบบว่าบ้านหลังนี้ผู้หญิงอยู่เยอะอ่ะต้องเข้าใจหน่อยคือในห้องเนี้ยก็จะมีแนนมีแม่มีอาม่ามีพี่นัทนะคะแล้วก็พี่สายคนนึงนอน5คนนอนในห้องนี้ดิฉันนอนตรงนี้เลยคือตรงนี้ที่ดิฉันนอนนะคะเตียงนี้นะคะจะมีแนนนอนนะคะแล้วก็มาม่านอนพี่นัทนอนอยู่บนนี้3คนอาจอยู่ในเตียงเดียวกันเตียง6ฟุตทุกคนเก่งมากเลยอ่ะนอนได้ไงอ่ะแล้วก็อาม่าคือด้วยความที่แก่แล้วนะคะเขาบอกว่าเขาชอบปวดหลังเลยชอบนอนพื้นมากกว่านะคะก็จะนอนตรงนี้แล้วในพี่สาวก็จะนอนตรงนี้นะคะก็จะนอนกันเรียงกันไปแบบนี้เลยนะคะเหนื่อยมากคันจมูกด้วยแสบหน้าแสบตาทุกอย่างไปหมดเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันแบบคือไม่มีคนอยู่ไงฉันมาเปิดให้ดูไงเพราะว่าฉันอยากจะกลับมาแบบบ้านหลังนี้หลังจากไม่ได้กลับมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนดูแล้วก็จริงๆแล้วมีคนอ่ะ request มาหลายรอบแล้วด้วยว่าแบบให้แนนมาแบบพา room tour บ้านหัวลำโพงหน่อยได้ไหมเคยดูของพี่นัทไปแล้วแต่อยากดูในมุมของน้องแนนบ้างที่น้องแนนจะพา room tour เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราให้ดูแบบเซิร์ฟๆแล้วกันจริงๆยังมีชั้น3กับชั้น4นะคะแต่ว่าขอไม่ขึ้นเพราะว่างูมาอยู่ชั้น4คืองูอ่ะเลื้อยเข้าบ้านมาทุกคนที่แนนบอกไปตอนแรกใช่ปะสรุปแล้วว่าคืองูอ่ะมาจากชั้น4คือชั้น4บ้านแนนเป็นดาดฟ้าคือสามารถแบบมีอะไรสิ่งเล็ดลอดเข้ามาได้อ่ะงูอ่ะเลื้อยเข้ามาแล้วคือตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ชั้น3หรืออยู่ชั้น4เดี๋ยวขอไปตามหางูก่อนนะคะไม่แน่ใจว่าแบบอยู่ส่วนไหนของบ้านหลังนี้เอางี้เดี๋ยวแนนอ่ะขอพักเบรกแป๊บนึงไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวพาไปทานร้านเด็ดกับคาเฟ่ที่แนนอะไปนั่งตั้งแต่เด็กเลยไปซื้อกินตั้งแต่เด็กเลยนะคะบอกเลยว่าอร่อยมากไปค่ะ โอเคร้านนี้คือกินมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าอันนี้นะคะเรียกว่าขนมผักกาดนะคะหรือว่าใช้เถากล้วยนั่นเองนะคะหนูเอาใส่ไข่ด้วยนะคะ คือกินมาตั้งแต่แบบ15 บาทมั้งปัจจุบันนี้40แล้วก็ยังเบาอยู่ดี ได้มาแล้วเดี๋ยวพาไปร้านคาเฟ่ต่อไปเร็ว ค่ะ สั่งเรียบร้อยนะจ๊ะก็คืออันนี้กินมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแต่เด็กแต่น้อยเลยจริงๆอีกเมนูหนึ่งร้านนี้ที่ดังอะไมโลคือที่สุด ไมโลคือที่สุดที่สุดในโลกล่านี้คือแบบไปกินร้านไหนไม่อร่อยเท่าร้านนี้เลยพูดจริงๆ อ่ะเมื่อกี้จากคาเฟ่ก็เดินมานะคะเจอร้านเด็ดร้านดังร้านปังนะคะคือต้องบอกว่าที่เนี่ยร้านเนี้ยค่ะก็คือก๋วยเตี๋ยวราชาในโออ่ะคือเขาเป็นลูกชิ้นปลาทำเองคืออันเนี้ยต้อง firm เลยเพราะว่าแต่ก่อนตอนนั้นแบบขายข้าวแกงใช่ไหมน้องตื่นตาตี 4ใช่ป่ะร้านนี้เขาก็เปิดแล้วเหมือนกันนั่งปั้นลูกชิ้นแล้วนะอ่ะฉันเห็นทุกกระบวนการทำนะคะอันนี้ก็คืออร่อยเด็ดมากถ้าเกิดใครอยากชิมนะไม่จำเป็นต้องมาถึงหัวลำโพงก็ได้สามารถสั่งได้นะคะมีที่ Line Man Grab Robinhood Panda มีโอ๊ยไอ้ว่ามีเยอะอะ search ละกันเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ชื่อนี้ไปสามารถ search ได้นะคะอร่อยจริงไม่ตอแหลพูดเลยว่าลูกชิ้นปลาคือแบบ เนี่ย ฟิน โอ้ยอิ่มมากทุกคนดูพุงดิ แล้วก็น้ำทุกอย่างอาหารทุกอย่างก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยอะคือดีมาก ได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ยแบบ เห็นความทรงจำทุกอย่างมันแบบ มันตีกลับมาเยอะมากเลยอะ
โอ้พี่แนนคันหน้ามากเมื่อไหร่จะไปอะ
ฮะโยกคันอะไรพี่ไม่เคย
ฝุ่นนะฝุ่นที่บ้านเยอะมากไม่ไหวแล้ว
อะฝุ่นเยอะยอมรับแต่คันหน้าไม่เป็นนะไม่ยอมป้องกันไงก็บอกแล้วว่าให้ป้องกันก่อนมา โอ้ย ไป eucerin
รู้แล้วรู้แล้วซื้อที่ไหนที่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้
ก็ซื้อได้ที่วัตสันบูธเอี่ยมบอยหรือร้านขายยาต่างๆนะคะห้างสรรพสินค้าชั้นนำก็ไปหาซื้อเอาเพราะว่ายูซีรีนมีขายอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
Cleansing 540 บาทนะคะส่วน Repair Cream 1,170 บาทอ่ะไปหาซื้อกันนะคะแล้วก็ใครเนี่ยมีอาการแพ้แดงผื่นต่างๆนานาที่มันเฉียบพลันนะคะแนนจัดให้เลยแบบนี้นะคะยูซีรีนใช้2ตัวนี้นะคะสงบแน่นอนเพียงแค่2ชั่วโมงนะคะเห็นผลอย่างชัดเจนคือตอนนี้นะคะฝุ่นที่บ้านเยอะจริงยอมรับเลยทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่าเกาะกันเป็นผนังผื่นแบบยิ่งใหญ่มากนะคะจมูกเนี่ยแทบจะหายใจไม่ออกแล้วนะคะเพราะนั่นเป็นภูมิแพ้แต่ว่าไม่มีอาการผื่นแดงจ๋า หายห่วงยูซีรีนนะคะเดี๋ยวไงไปปิดบ้านกลับบ้านเถอะไปจะไปล้างหน้า